จากที่พระท่านได้มีการไลฟ์สดก่อนหน้านี้ ก็ได้มีการพูดถึงกรณีเกี่ยวกับรายการโหนกระแสที่ได้มีอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมและแพรรี่ไพรวัลย์กับพระครูปลัดธีระนั่นเอง ซึ่งภายในไลฟ์รอบนั้นท่านก็ได้มีการพูดถึงประเด็นเรื่องหลักธรรมคำสอนต่างๆของพระพุทธเจ้า ซึ่งท่านก็ได้ความคิดเห็นว่าอาจารย์เบียร์กับแพรรี่นั้นได้ให้ความรู้ที่ชัดเจนเกี่ยวข้องกับศาสนาได้อย่างตรงประเด็น แต่ส่วนในทางของพระครูปลัดธีระนั้นก็มีเนื้อหาตามที่ทุกๆท่านได้ดูในรายการนั่นแหละครับ ท่านก็ได้วิจารณ์และแสดงความคิดเห็นตามเนื้อหาภายในรายการ แต่ก็มิวายโดนประเด็นดราม่าจนได้เกี่ยวกับกรณีนี้ ซึ่งมีบางคนบางท่านนะครับ ก็มาคอมเมนต์ว่าพระท่านได้เชียร์โยมแต่ด่าพระ สำหรับเรื่องนี้นะครับผมสามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้ต่อจากนี้ได้เลยครับ ร่วมแสดงความคิดเห็นที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผม
ถามว่าทำไมวันนี้มีคำถามในเมนว่าทำไมวันนี้อาตมาจึงพูดเหมือนเชียร์โยมด่าพระ คำถามคือถ้าท่านฟังคลิปให้ดีฟังให้จบนะ ท่านก็จะรู้ว่าอาตมานั้นไม่ได้เชียร์โยมด่าพระ เราไม่ได้เชียร์โยมให้เขาด่าพระครับแต่เราพูดถึง เขาพูดถึงด่าเถรด่าเณรด่าชีเท่านั้นแหละ เขาไม่ได้พูดครับ เจริญพร โยม ทั้งหมดทั้งมวลนั้นไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแต่เขาสิ่งที่อาตมาพูดกันคือเรื่องของอลัชชี จุดเริ่มต้นมันเกิดจาก อลัชชีบางจำพวกกล่าวตู่พระพระวินัย กล่าวตู่เรื่องอะไรบ้างครับถ้าท่านกลับไปดูย้อนไปดูในวันที่ผมพูดตั้งแต่คลิปวันนั้นมาเนี่ย ท่านไปดูตรง หนึ่ง กล่าวตู่พาพระพุทธ กล่าวตู่พระพุทธรูป กล่าวตู่สังเวชนียสถาน กล่าวตู่พระธรรมกล่าวตู่ศีลกล่าวตู่ปริยัติกล่าวตู่ตู้บริจาค เขากล่าวตู่มาตรงนี้ฮะเราไม่ได้ไป เชียร์โยมด่าพระและโยมเขาก็ไม่ได้ด่าพระครับ คุณมองยังไงว่าโยมที่คุณหมายถึงคงหมายถึงโยมเบียร์คนตื่นธรรมใช่ไหม เขาจะด่าพระยังไงก่อนเขาพูดถึง ท่านอย่าเหมารวมว่าทั้งหมดเป็นพระสิครับคนไหนที่ไม่ปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัยท่านก็จะให้เป็นพระเป็นภิกษุไปทั้งหมด มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าโกนหัวเข้ามาแล้วแต่ว่าไม่รู้จักศีลไม่รู้จักธรรมไม่รู้จักอยู่ในศีลกินในธรรม ท่านไปเหมารวมมาว่าเป็นพระทั้งหมด บางจำพวกก็บวชเข้ามาแล้วก็ บวชหาเลี้ยงครอบครัว บวชสร้างฐานะ มันก็มีอยู่จริงครับตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เราก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องพระธรรมพระวินัยมีสิทธิ์ที่จะ พูดถึงคนกลุ่มเนี้ยกลุ่มที่มาหาเงินเลี้ยงครอบครัวเนี่ยกลุ่มที่มาอวดเงินอวดทองอวดรถหรูเนี่ยกลุ่มที่ไร้ยางอายพวกนี้มันก็เป็นสิทธิ์ที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ ปกป้องพระธรรมพระวินัย ปัญหาคือท่านทั้งหลายเนี่ยท่านผู้เจริญทั้งหลายท่านเหมาเอาทั้งหมดเป็นพระภิกษุ เห็นว่าห่มเหลืองอย่างเงี้ยแล้วอย่างนั้นน่ะเป็นภิกษุไหมนะ อย่างที่แกล้งพิการนะอยู่ในตลาดนะเขาพูดถึงพวกนี้ครับ สิ่งที่อาตมาอาตมานั้นยังปกติทุกอย่างครับไม่ได้โจมไม่ได้ต่อต้านเรื่องภิกษุรับเงินรับทองแต่ประการใด แต่พูดถึงกลุ่มที่เขาหาถึงกลุ่มนั้นครับกลุ่มที่ตีหนึ่งตีสองก็ไล่สดหาเงินทำงานกันเป็นกะกะ หวานทองอวดเงินอวดทองอวดรถหรูเราพูดถึงกลุ่มนั้นครับ ไม่ใช่ไปหมายเอาปัญหาคือท่านมีวิธีคิดที่ประหลาด ไปคิดเอาว่าคนที่ห่มเหลืองทุกคนคือพระภิกษุมันไม่ใช่ครับ ปัญหาณเวลานี้ท่านต้องฟังแล้วก็ฟังที่สิ่งที่พวกเราสะท้อนครับ อาตมานั้น ทำตอนนี้กฐินเท่านั้นเจ้าครับ ใจเย็นโยมแพรวอาตมาไม่ได้ชวนให้เบื่อพระแต่ว่าเราถีบไอ้พวกนี้ออกจากศาสนาครับ เออ ถีบไอ้พวกไอ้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 บวชหาเงินหาทองบวชสร้างฐานะ ทุกวันนี้บางคนนะบางคนอาตมาบอกไว้เลยว่า ส่งเงินสร้างบ้านให้ลูกให้เมียให้แม่ให้น้อง เขาสร้างฐานะกันร่ำรวย สิ่งนี้พวกท่านทำเป็นหูหนวกตาบอดเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ไม่รับทราบไม่รับฟังไม่รับรู้ ทั้งที่รู้ๆเห็นเห็นกันอยู่ว่าพวกเนี้ย ไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ประการใด แต่ถามด้วยความเคารพแล้วทำไมเราจึงจึงคิดว่าการที่ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาก็ดีอาตมาก็ดีทุกคนก็ดีลุกขึ้นมาพูดเรื่องนี้กลับกลายเป็นว่า ใช่จะปกปิดไว้ทำไมฮะไม่ใช่ว่าห่มเหลืองอย่างนี้จะเป็นพระทุกคน ปัญหาคือเราไปเหมาเอาทุกคนที่ห่มเหลืองเป็นพระทั้งหมดอ่ะ พอเป็นอย่างนั้นแล้วมันทำให้สังฆมณฑลทั้งสังฆมณฑลท่านเสียหาย สังฆมณฑลท่านดีดีนะพระสงฆ์ท่านอยู่ในอริยมรรคมีองค์แปดมีมากมายครับแต่ไอ้ที่บวชหาเงินเลี้ยงครอบครัวมีอยู่จริงครับ พระก็พระดีๆมีอยู่มากชีดีๆมีอยู่มากเช่นกันเราเขาไม่ได้ก้าวล่วงครับ คนตื่นธรรมเขาก้าวล่วงไหมเขาต่อต้านเรื่องพระรับเงินไหมเหอ เขาต่อต้านเรื่องพระรับเงินเขาไปทำกฐินตะกี้ได้หกเจ็ดล้านแล้วนะ ถวายวัดทำนุบำรุงศาสนา ตรงที่เขาพูดแทนที่จะช่วยกันกำจัดเห็บหมัดศาสนานี้ออกไป ให้เหลือพระสงฆ์องค์สามเณรท่านดีอยู่แล้วแหละในสังฆมณฑลน่ะนะ ไอ้พวกที่กล่าวตู่สังฆมณฑลไอ้พวกที่กล่าวตู่ไอ้ วัดฉันไม่รับกฐินไม่รับผ้าป่าแต่มีไม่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 มีตู้บริจาคแต่มีขัน แต่มีโอนออนไลน์มีใส่บาตรออนไลน์ ก็ไปคิดถึงประเด็นนี้สิเขาต่อต้านกันเนี่ยพวกอวดเงินอวดทองหวานเงินหวานทองทำตัวเป็นเสี่ยเป็นเศรษฐีนั่น ที่เขาพูดกันเนี่ยเขาพูดถึงกลุ่มนี้พวกนี้ครับ เขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วคณะสงฆ์นะใครจะไปมีปัญหาครับไม่มีใครด่าพระครับแม้แต่คนตื่นธรรมก็ไม่ได้ด่าพระ เขาพูดถึงปัญหาคือเรามีปัญหาในวิธีคิด มีปัญหายังไงครับเราไปเหมาเอาทุกคนที่ห่มผ้าเหลืองเป็นพระ พระที่ดีๆก็พลอยเสียหายไปด้วย หลวงพ่อหลวงตาที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีทั่วสังฆมณฑลเขาเสียหายไปด้วย เสียหายก็เพราะไอ้พวกจันไรพวกนี้ วันดีคืนดีสาวขอสองแสนมันโอนให้สองล้านเนี่ย สาวขอรถเก๋งมันซื้ออันผาดเนี่ยขนาดอาตมาเองยังไม่มีปัญญาจะซื้อเลย ปัญหามันอยู่ตรงนั้นถามว่าอาจารย์เบียร์คนตื่น เขาต่อต้านเรื่องภิกษุรับเงินรับทองไม่หือ แต่ที่เหตุที่เขาต้องพูดเนี่ยเขาพูดถึงไอ้พวกเนี้ย มันอวดรวย มันเอาเงินไปแล้วเนี่ยเนี่ยก็ไปดูสิถ้าเขาต่อต้านเขาจะทำกฐินหกล้านเจ็ดล้านไปเพื่ออะไรล่ะ ปัญหาคือเราไปมองว่าเขาเป็นภัยโดยเอาวิธีคิดที่เป็นอคติ ไม่ต้องไปอคติอะไรกับเขาทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเขาไม่ปรารถนาดีเขาจะเขาทำกฐินกี่รอบแล้วไปวัด หลวงพ่ออินถวายเนี่ยเขาไปกี่ล้านแล้ว เขาทำกฐินไปนะ ตอนนี้เขาปารณาไว้เขาจะถวายทองหนึ่งกิโลกรัม วัดหลวงพ่ออินถวายนะ ไม่ได้กลัวหรอกเรื่องบีบนะเพราะเขาก็รู้จักอาตมากันทั้งนั้นแหละ อาตมาเนี่ยเขารู้จัก ก็ลองสิเพราะว่าอาตมานั้นนักสู้อยู่แล้วครับ พระธรรมวินัยเป็นอย่างนี้ครับแต่ว่าเรานั้นต้องปกป้อง คนที่เขาอ่ะ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาพยายามทำความดีทั้งสอนธรรมะช่วย ทั้งหากฐินผ้าป่าช่วย โอ้ยคนทั้งคนก็ให้กำลังใจกันก็บอกว่าเขาดีหน่อยมันจะเป็นไรล่ะพ่อเอ้ยแม่เอ้ย เข้ามาถึงก็หาว่าอาตมานี่ไปเชียร์คนด่าพระเขาจะไปด่าพระที่ไหน อาตมาก็ไม่ได้ปัญญาอ่อนนี่ฟังก็ออกเขาด่าปัญหาคือท่านไปเหมารวมเอาทุกคนเป็นพระครับ ไม่ได้เป็นพระทุกคน ผมเหลืองอย่างอาตมานี่จะเป็นพระหรือเปล่าล่ะถ้าไม่รู้จักศีลจักธรรมนั่น ถ้าไม่อยู่ในศีลถ้าไม่กินในธรรมจะเป็นพระยังไงก่อน ฉะนั้นเขาพูดเนี่ยเขาพูดถึงพระบางรูปไอ้ไอ้คนบางคนอรัชชีบางจำพวกเนี่ยไอ้พวกถือไม้เท้าอย่างเงี้ย ไอ้พวกปักหมุดบัญชีอวดเงินอวดทองอวดรถหรูอย่างเงี้ยเขาพูดถึงตรงนั้นครับ เขามีลิมิตในคำพูดของเขาเขาไม่ได้ต่อต้านอาตมาก็ไม่ได้ต่อต้านภิกษุรับเงินรับทองต่อต้านที่ไหนอ่ะ ไม่ได้ต่อต้านแต่ต่อต้านไอ้พวกหาเงินไปสร้างบ้านให้ญาตินะเราต่อต้านตรงนั้นนะ ต่อต้านตรงนั้นครับตรงที่หาเงินไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียให้แม่ให้น้องตอนนี้เขาเปิดโชว์รูมรถหรูเนี่ย คิดดูครับเงินมาจากไหนเงินมาจากชาวพุทธถวายเงินนี่แหละเวลาเขาด่าเขาด่าสังฆมณฑลมันไม่ด่าพวกนี้อ่ะ แล้วท่านรู้หรือไม่วันนี้จูงแขนกันไปขึ้นศาลนะ พรหมวิหารธรรมอยู่ไหนนะพระเศรษฐีพระเสียทั้งหลายตอนนี้คดีคาศาลกันอยู่หมด ท่านเห็นหายนะหรือยัง ผมพูดเนี่ยผมก็เจ็บปวด ทั้งชีวิตเนี่ยผมต่อสู้เพื่อปกป้องสังฆมณฑลมาตลอดไม่เคยคิดจะพูดเรื่องนี้เลย แต่ที่เจ็บใจที่สุดก็คือลากกันไปขึ้นศาลกล่าวตู่คำสอนพระพุทธเจ้ากล่าวตู่ปริยัติกล่าวตู่แม้กระทั่งเขาไอ้ ไปปริวาสกรรมอย่างนี้ก็หาว่าเขาไปสะสมกิเลสกันเอาบรรทัดฐานสันดานตัวเองเป็นเป็นบรรทัดฐานแล้วเอาไปพูดกล่าวตู่พาพระพุทธเลยไม่มีอะไรดีสักอย่าง ผมก็พยายามอธิบายในส่วนที่เนี่ยแล้วไป เขาก็พยายามอธิบายนี่ ปัญหาอยู่ตรงนั้น อาตมาไม่ได้ติดหรอกโซเชียลแต่โซเชียลมาติดอาตมา ปัญหามันคืออยู่ตรงนั้นครับ ส่วนสำคัญณเวลานี้เราพระสงฆ์องค์สามเณรเราก็ช่วยกัน ช่วยกันอธิบายครับ ว่าไอ้พวกนี้มันคืออรัชชีนี่ ไอ้พวกนี้มันคืออลัชชีในทางศาสนา อันนี้ต้องขออนุญาตนะโยมนะกูกูมึงมึงเนี่ยเข้ามาฟังพระแจงธรรมแจงวินัยมันไม่ใช่การด่า เออพระแจงธรรมแจงวินัยไม่ใช่การด่าเนื้อหานี่ไม่ได้ไปไหนอัดบันทึกเอาไว้อยู่ในแอปแดงนี่ อาตมาไม่ได้ลบแม้แต่นิดเดียวครับอยู่ในแอปแดงมี ฉะนั้น ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่เราต้องทำกันเนี่ย มันลำบากเนี่ยถ้า อ่ะขออนุญาตแล้วกันนะ อืม ถ้าเราไม่ช่วยกันอธิบายเนี่ย พระจะไปอยู่วัดเฉยๆได้ไงพระมีหน้าที่เทศนา อืมพระมีหน้าที่เทศนา ไม่ใช่มีหน้าที่กินข้าวเฝ้ากุฏิปัญหาคือมันมีอลัชชีจำพวกเนี้ยมันมีอลัชชีมันเป็นทั้งพระทั้งโยมนะ ไอ้พวกที่โกนหัวโลนห่มผ้าเหลืองเข้ามาแล้วมาหาเงินหาทองแล้วมีไอ้พวกนี้ช่วยเนี่ยอลัชชีที่อยู่ในคราบโยมนี่ช่วย ช่วยด่าพระที่เขามาแย้งเขามาพูดตามหลักของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไอ้พวกนี้ก็เข้ามาช่วยด่าช่วยเมน ไม่อยากจะให้พระ พูดถึง คนที่ท่านต้องเข้าใจหลักว่าโกนหัวห่มเหลืองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเป็นพระทุกคนนี่ ไม่เทศบนโซเชียล เจริญพรไม่ได้หมายความว่าจะห่มเหลืองทุกไอ้ห่มเหลืองจะเป็นพระทุกคนท่านต้องเข้าใจตรงจุดนี้ฮะบริบทนี้นะ ฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันครับที่หมายถึงว่าที่เขาพูดเนี่ยที่โยมเขาพูดเขาไม่ได้พูดถึงพระทุกรูปเขาไม่ได้ต่อต้านภิกษุรับเงินรับทองแม้แต่นิดเดียว ท่านไม่ต้องกระโตกกระตากมากหรอก เพราะอะไรถ้าเขาต่อต้านเขาทำกฐินเพื่อ ถ้าเขาต่อต้านเขาจะทำพระป่าเพื่อ เขาไม่ได้ต่อต้านท่านแต่ปัญหาคือ คุณน่ะกลัวคนรู้ทันกลัวเขาจะไม่ โอนเงินบริจาคให้ ก็เลย บันไดตัวนี้อลัชชีกับไอ้พวกลูกน้องอลัชชีเนี่ยก็ตามด่าคน ตามด่าพระพระก็โดนด่ากันเละ อืมมันก็เป็นอยู่ประมาณเนี้ย ฉะนั้นณเวลานี้สิ่งสำคัญสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสิ่งที่เราต้องช่วยกันก็คือช่วยกัน มองให้ดีมองให้รู้ดูให้เห็นว่าเนี่ยอลัชชีหรือพระไอ้พวกเศรษฐีหัวล้านอวดเงินอวดทองท่านไปดูพระพุทธเจ้าสิ พระพุทธเจ้ารวยไหม ใช่ แม่เขาตักบาตรทุกเช้าเขาใส่บาตรทุกเช้า และเวลาเขาพูดเขาพูดกับโยมเนี่ยคุณเข้าไปฟังเขาทำไมอ่ะ ได้ยินเขากูกูมึงมึงก็คิดว่าเขาพูดกับตัวเองเขาพูดกับคนอื่นเนอะเขาพูดกับโยมเขาไม่พูดกับพระ เห็นเขาถวายหนังสือ พระครูประหลัดไหม เขาก็นั่งคุกเข่าอยู่ที่พื้นนั่นน่ะเขาก็นอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ อภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจตารโรธรรมาวัฒนติอายุวโนสุขังพลัง ธรรมทั้งสี่ประการเนี่ยย่อมสำเร็จมีแก่ผู้มีปกติอ่อนน้อมถ่อมตนแบบนั้นนะ ปัญหาคือเราเป็นพระสงฆ์องค์สามเณรไปมองเพียงว่า มองเขาเขาพูดเนี่ยเขาไม่ได้หมายถึงทุกท่านนะเขาหมายถึงบางคน บางคน มาอาศัยศาสนาเนี่ย ทำมาหากิน และที่สำคัญสร้างบ้านให้ลูกให้เมียให้แม่ให้น้องไปดูสิ แม่สิ่งที่อยากจะเรียกร้องจริงๆก็คือช่วยตรวจสอบหน่อยเถอะ ญาติหลวงพ่อหลวงตาทั้งหลายที่รวยๆเนี่ย ตรวจสอบหน่อยว่ามันรวยมาจากอะไร มันเข้าข่ายฟอกเงินหรือเปล่าเอาเงินพระเงินสงฆ์ออกไปเนี่ย แล้วเอาไปนั่นน่ะรวยสร้างบ้านให้เมียให้ลูกให้แม่ให้น้องเนี่ย แล้วทีนี้พูดจาเนี่ยดูมันพูดจาบจ้วงล่วงเกินพระสงฆ์องค์สามเณรแต่ไหนแต่ไรมามีใครพูดมั่งเงียบเป็นเป่าสาก พอเขาลุกขึ้นมาพูดอือหือจะเป็นจะตายเข้าแทนที่จะช่วยกันอันนั้นอย่าไปมองว่าคนพวกนี้เป็น ภิกษุสิ มันแค่เข้ามาประกอบอาชีพ มันแค่เข้ามาประกอบอาชีพครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย หน่วยงานภาครัฐทั้งหลายเนี่ยช่วยตรวจสอบ พระรวยๆทั้งหลายเนี่ย ตรวจสอบลูกเมียน่ะนะตรวจสอบครอบครัวน่ะ มันถ้าตรวจสอบท่านจะพบเองแหละสิ่งที่อาตมาพูดเนี่ย เขาถ่ายรูปมาให้เนี่ย เดี๋ยวนี้นี่สร้างบ้านยังกับทำเนียบรัฐบาลแถมทำธุรกิจ ขายเปิดโชว์รูมรถใหญ่โตครับ ตอบที่เมื่อก่อนนี้ฐานะยากจนไม่มีแทบจะไม่มีจะกินครับ ทุกวันนี้ทำไมกลายเป็นเจ้าของธุรกิจโชว์รูมรถใหญ่โต กล้าพอหรือเปล่า ปัญหาคือเวลาเขาด่าเขามันไม่ด่าไอ้พวกจันไรนี่นะมันด่าสังฆมณฑลกับ สิ่งที่ท่านมาบอกว่าเอ้ยเมื่อก่อนก็เห็นท่านเนี่ย ปกป้องพระสงฆ์องค์สามเณรปกป้องภิกษุรับเงินรับทองทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้ต่อต้านครับ แต่ผมพูดถึงไอ้พวกที่ลากกันไปขึ้นศาลเนี่ย ลากกันไปขึ้นศาลไอ้พวกที่โจมตีปริวาสกรรมโจมตีพาพระพุทธโจมตีงานศพโจมตีกิจพิธีกรรม พิธีกรรมพิธีการในทางศาสนาผมพูดถึงพวกนี้ และโยมเขาก็พูดถึงพวกนี้เช่นกันเนี่ยเบียร์คนตื่นทำไปฟังเขาดีๆดิ ถ้าเขาต่อต้านเขาจะทำกฐินไปตั้งหกล้านเจ็ด ล้านเพื่ออะไรวัดนี้เขาก็ทำไปเขาทำไปกี่วัดแล้ว เขาทำดีกว่าคนที่ไปด่าเขาอีก ด่าเขาเนี่ยหาเงินเข้าวัดได้เท่าเขาไหมนั่น หาจตุปัจจัยไปทำนุบำรุงศาสนาได้เท่าเขาไหม ก่อนที่จะแหกปากด่าเขานั่น ปัญหาคือเราคิดเอาแต่มุมของเราเนี่ย คนอื่นทำก็เลยกลายเป็นผิดหมด เขาทำดีจะตายแทนที่จะชื่นชมกลับมาหาว่าอาตมานี้ไปสนับสนุนเขา ค่อยไม่ต้องสนับสนุนหรอกคนสนับสนุนเขาเต็มประเทศอยู่